สวัสดีค่ะ พบกับช่อง FC หมอลำมาแรงกันอีกเช่นเคยเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้นั้นเฮาก็ยังอัปเดตความเคลื่อนไหวเนาะค่ะ ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และกับแพรวพราวแสงทองนะคะ จากประเด็นดราม่าของเรื่องที่ดินเนาะค่ะ ที่อยู่จังหวัดยโสธร อ่า ตอนนั้นที่แพรวพราวได้ออกมาเว้าเนาะไลฟ์สดเว้าออกมาเนาะค่ะ บอสบิ๊กเพิ่นก็ได้โพสต์เนาะ โพสต์ตอบกลับแพรวพราว เพิ่นโพสต์ว่า การที่คนเฮานั่นแอบเอาโฉนดที่ดินของคนอื่นไปโดยที่เขาบ่รู้ตัว และเป็นชื่อของเขา และมีการซื้อขายจริง ถือว่าเป็นการยักยอกทรัพย์แม่นบ่คะ คุณตำรวจ และก็อีกโพสต์หนึ่งเนาะค่ะ โพสต์โพสต์นี้ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ถึงกับทนบ่ไหว สุดทน ได้สบถหรือได้เว้าคำหนึ่ง โพสต์คำหนึ่งออกมา ที่เฮาบ่เคยได้ยินว่าเพิ่นสิด่าเนาะ ว่าเพิ่นสิด่าแพรวพราวขนาดนี้เนาะค่ะ แต่กี้ก็เพิ่นก็สิเว้าแบบว่าเป็นแบบว่าบ่ออกขนาดนี้เนาะ เพิ่นก็อันนี้เพิ่นอาจสิเบิดความอดทนแล้วก็เหม็นเนาะค่ะ เดือดสุดๆเนาะ เพิ่นโพสต์ว่าจั่งซี้เนาะ เพิ่นโพสต์ว่า งานวันเกิดได้ไวน์มาหลาย กูก็สิกินให้เบิด บ่ต้องมาตัดเน็ตตัดหยัง มันคือสิเก่งแท้คนนี่หือ เก่งแนวบ่ค้ำบ่คูณ อีภาคตำยาง หลังจากที่ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นได้โพสต์ออกไปเนาะค่ะ คนได้เข้ามากดไลก์กดถูกใจตั้ง หกหมื่นสี่พันสองร้อย การไลก์เนาะค่ะ และก็มีคอมเมนต์แบบหลายเลยค่ะ อ่า เฮาสิยกตัวอย่างคอมเมนต์เนาะค่ะ ที่เพิ่นได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นเนาะค่ะ คอมเมนต์นี้บอกว่า อีภาคลากไส้ไก่ จั่งแม่นมั่นหน้ามั่นโหนก จั่งแม่นเลิศ จั่งแม่นคัก คนซังเบิดโลก เพราะการกระทำของแกนั่นล่ะ ขี้ไคบ่หล่อนหลายหน้า หน้ากะแหล่ว่าแม่นถูกของ ว่าแม่นถูกอมพระศุกร์ว่าซั้น ที่ผ่านมาทุกคลิป ตอแหลทุกคลิป แล้วไผสิไปเชื่อถือได้ว่าอิหยังที่ลง ลงคลิปไปคือความจริง ขนาดซื้อรถแต่ก่อนยังว่าซื้อให้ ซื้อสดพะนะ ผลสุดท้ายเงินผ่อน ขนาดมีคลิปว่าเขาซื้อที่แล้ว มันก็ยังบอกว่าหลอกญาติมิตร ตูละงง อิหยังบ้างที่เป็นความจริง แล้วต่อจากนี้สิเฮ็ดการค้า สิเฮ็ดธุรกิจ ไผสิกล้าเชื่อถือบ้างคะ อีกคอมเมนต์หนึ่งบอกว่า อย่าตามเกมเขาเด้อผู้ใหญ่บ้าน แต่อดบ่ได้ก็จัดโลดจ้า เบนซ์กับนัตตี้อยู่ไส ที่เปิดไวน์พร้อม ยังแก้วอยู่ไสเอามาตั้งให้บอสพวกเจ้าเดี๋ยวนี้ ฮ่าฮ่าฮ่า และก็มีอีกคนคนหนึ่งเนาะค่ะ หลังจากประเด็นนี้ออกมา ถึงกับว่าได้ออกคำที่แบบว่าบ่เคยได้ยินว่าเพิ่นสิเว้าแบบแรงขนาดนี้ เพิ่นเทิงโพสต์เทิงด่าเทิงเว้าถึง อ่า คนฮักของแพรวพราวอยู่ขณะนี้เนาะค่ะ อ่า คนฮักอยู่ขณะนี้ก็คือพระเอกลิเกเนาะค่ะ คุณซันเนาะค่ะ ไมค์ทองคำเนาะค่ะ ซันพงศกรเนาะค่ะ โดยผู้ที่นับถือบอสบิ๊กนับถือเป็นอ้ายฮักก็คือบอสโนดเนาะค่ะ บอสโนดฟ้าวโพสต์ทันทีทันใดเนาะค่ะ โพสต์โพสต์นี้บอสโนดได้โพสต์ว่า ใส่ อ่า อักษรภาษาอังกฤษเนาะค่ะ เป็นตัว อี เนาะค่ะ อีสมองไหล มึงควรคิดบ้างนะ ว่าทุกวันนี้ความนิยมมึงลดลงขนาดใด อย่าปากเก่งจ้า ถ้าผัวเด็กมึงดี มันมีงานไปนานแล้วจ้า บ่มาเกาะแดกดอก บักเปรตเขาเกลียดมึงเทิงวงการจ้า ไมค์ทองคำขาวสวยมาก หลังจากที่บอสโนดได้มีการโพสต์ข้อความนี้ลงไปเนาะค่ะ ทางด้านของชาวโซเชียลก็ได้เข้ามาคอมเมนต์บอกว่า ถูกใจมากค่ะ เขาปากดีมากนะคะ หัวหน้าซอยจัดการมันให้ฮู้หน่อยค่ะ ว่าไผเป็นไผ ส่วนลูกน้องบ่กลัวค่ะ เดี๋ยวมันฟ้อง เงินในบัญชียังบ่พร้อมค่ะ อุ๊ย บอสคือมักเวอร์ชันนี้แท้ เอาแม้ เอามื้อนี้บ่ห้ามไผเลยจ้า ซองดูฮีก็ได้เข้ามามาแสดงความคิดเห็นคือกันเนาะค่ะ ซองดูฮีได้แสดงความคิดเห็นว่า มิม อ่า แล้วก็โตมอม้าต่อท้ายเนาะค่ะ อันนี้ก็เห็นด้วย บ่เห็นมีวงใดคนดังดีๆที่ใด คบค้าสมาคมเลย ป้าข้างบ้านฉันค่ะ เห็นเขาบ่เว้าก็เอาใหญ่เลย ต้องจัดบ้างค่ะบอส บอสโนดยังมีการโพสต์ต่ออีกเนาะค่ะ โพสต์อีกโพสต์หนึ่งต่อจากโพสต์เมื่อกี้เนาะค่ะ ยังโพสต์ต่ออีก โดยบ่ยอมจบเนาะค่ะ บอสโนดโพสต์ต่ออีก บอกว่า กูบ่รีบตุยดอก ชีวิตพวกกูเทียบกับซุปเปอร์คาร์มือสองของพวกมึงห่างกันหลาย หลังจากที่บอสโนดได้โพสต์ลงไปเนาะค่ะ ก็ได้มีคอมเมนต์มาต่อว่าด่าทออีกเนาะค่ะ บอกว่าเหมือนมันสิเกลียดพี่โนดมาก คนอื่นโพสต์บ่เป็นหยัง พี่โนดโพสต์เหมือนสิมีผลต่อจิตใจมาก ดิ้นดิ้นดิ้น บอสโนดคะเรื่องนี้ให้มันกระจ่างแจ้งสักทีเถอะค่ะ ซอยผู้ใหญ่บ้านแหน่ค่ะ ดับความมั่นไปเลยค่ะ แพรวพราวนางสร้างศัตรูรอบข้างหลาย นิลุยนางสร้างพ่อปู่แม่ย่าขึ้นมาบูชา แต่นางก็สนับสนุนคนผิด ท่านก็ยังสิอยู่บ่ คันนั้นยังบ่ได้เรียกว่าซุปเปอร์คาร์ครับ รุ่นนั้นแค่เป็นชั้นสปอร์ตคาร์ ยังห่างกันหลายครับ มันบ่มีสมองจ้า ยากแต่นำแนวเดียว มั่นคักมั่นแน่ เอาให้หนักด้านกฎหมายเลยบอสโนด สอนมวยกฎหมายค่ะ สิเงียบจักเทื่อ ส่วนทางด้านของหวานใจของแพรวพราวเนาะค่ะ พระเอกสั้นเนาะค่ะ พระเอกลิเก สั้นวงศธรเนาะค่ะ เพิ่นก็ได้โพสต์ตอบกลับบอสโนดเนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นได้เห็นโพสต์ของบอสโนดแล้ว เพิ่นตอบกลับเลยว่า หมากัดเขาบ่เห่า แต่หมาบ้านผมบ่เห่าแต่มันกัด คำคมนี้ขอเสนอก่อนเข้าเพลง หมากัด โอมาเถิดหนากะไลแม่มา อ่า ลองเป็นเพลงของอันเอกชัยเนาะค่ะ ที่นี่น่ะทางฝั่งของ เอฟ ซี แพรวพราวเนาะค่ะ กับ เอฟ ซี ของสั้นเนาะ ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์แล้วทีนี้ เอามาแบบชะทางฝั่งบอสโนดและก็ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะ เฮาสิยกตัวอย่างเนาะ คอมเมนต์ทางฝั่งของ อ่า อ่า สั้นเนาะค่ะ เพิ่นคอมเมนต์ว่าจั่งซี้เนาะค่ะ รับทราบจ้า แชร์ลงกลุ่มวัคซีน ป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าระบาดแล้วจ้า อีกคอมเมนต์หนึ่งบอกว่า มันเป็นหมาบ้าลืมฉีดวัคซีน ฮ่าฮ่าฮ่า แต่ยังบ่พอเด้อค่ะ ทางฝั่ง เอฟ ซี ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับบอสโนดเข้ามาคอมเมนต์แบบถล่มทลายเลยค่ะ ก็คือว่าดับคาบ้านเจ้าของเลยค่ะ โพสต์ให้เขาแต่เจ้าของดับ ทาง เอฟ ซี ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มามาคอมเมนต์แบบหลาย บอกบอกว่าจั่งซี้ งานการบ่เห็นมีทำเลย วันๆเดินตามแต่ผู้หญิง แล้วยังมาปากดี ทั้งๆที่บ่แม่นเรื่องของเจ้าของว่าซั่น อีกคอมเมนต์หนึ่งบอกว่า เอาตรงๆนะคะ บ่ควรยุ่ง ควรเงียบ เงียบๆค่ะ มันเป็นเรื่องของเขาสองคน คุณคือคนที่เพิ่งเข้ามา พวกชาวเน็ตปล่อยเขาเสือกไปค่ะ แต่คุณคือคนหูใจแฟนใหม่ อย่ายุ่งดีกว่าค่ะ พากันสนับสนุนพลังบวก บ่แม่นมายุ่ง และก็โพสต์แบบนี้ค่ะ ฮู้ค่ะว่าฮักอยากปกป้อง แต่มันสิเฮ็ดให้เจ้าของน่ะลงเหวนะคะ ควรสนับสนุนบอกกันบ่แม่นดึงกันลงนะคะ มันเป็นหมาบ้าลืมฉีดวัคซีน ฮ่าฮ่าฮ่า แพ้คาบ้านอีกแล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เม้นไปในทิศทางเดียวกัน อีกคอมเมนต์หนึ่งว่า อย่างว่าแหละคนเพิ่งเกิด วุฒิภาวะก็มีแค่นี้ แต่แม่เชียร์ให้ลูกนั้นรีบแต่งกันไวๆนะ บ่มีไผสมกันขนาดนี้แล้วครับ ว่าซั่น ใส่แว่นก็ยังหล่อเนาะบักหล่า หมาพันธุ์ใดน้อมันกัด <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า อีกคอมเมนต์หนึ่งบอกว่า อย่าเลิกกันเด้อ จั่งแม่นสมกันแฮง ว่าซั่น อีกคอมเมนต์หนึ่งบอกว่า แบบนี้แหละ เรื่องมันแฮ่งบานปลาย สิเฮ็ดอิหยังก็ควรเงียบๆ ถ้าชนะแล้วก็ค่อยโพสต์ก็ได้ จั่งโพสต์ก็ได้ อ่า บอกเลยถ้าทนายบ่เก่งแพ้ยับ จะยืนยะ จะยืนแบบยากเลยแหละ เตือนด้วยความฮักและก็เป็นห่วงแม่น้องนาริตะค่ะ เป็นหยังต้องยุ่งเรื่องของคนอื่นงง ให้เขาเคลียร์กันเองสิบ่ดีบ่ มันเบิ่งแล้วรกรุงรังไปแล้ว ตัวเองอยู่ในจุดของเจ้าของเองมันสิดีกว่าเด้อ อยู่เฉยๆก็บ่มีไผว่าเป็นใบ้ดอกเด้อ อยากมีบทบาทว่างั้น สะเล่อ แล้วก็ใส่รูปแมงสาบสามตัวอีกค่ะ อายุ วุฒิภาวะ ความรู้ ความสามารถ ประสบการณ์ ความสำเร็จ ความภาคภูมิ ทรัพย์สิน เทียบเขาบ่ได้เลย ค่ะ อันนี้ก็คือเฮานำเสนอทั้งสองฝั่งเนาะค่ะ อ่า ทางฝั่งของบอสบิ๊กและก็ฝั่งแพรวพราวเนาะค่ะ ที่เพิ่นได้ตอบกลับกันไปมาเนาะ อย่างดุเดือดในขณะนี้ และก็ความเคลื่อนไหวตอนนี้นะคะ ทางแพรวพราวก็เคลื่อนไหวด้วยการ อ่า สิมีเอาลงรูปของลูกทั้งสองคนเนาะค่ะ ก็คือเอ็นดูลูกทั้งสองคน ส่วนผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็มีความเคลื่อนไหวในขณะนี้ก็คือ เพิ่นไปทำบุญเนาะค่ะ ก็คือไปกรวดน้ำทำบุญในวันเกิดของเพิ่นเนาะ ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ในตอนนี้ อ่า เฮาก็รอเบิ่งรอฟังกันเบิ่งเนาะว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นสิออกมาเว้าในเรื่องนี้บ่ เพราะว่าช่วงนี้เพิ่นก็ยังบ่ทันได้ออกมาเว้าชี้แจงทุกอย่าง เพิ่นแค่โพสต์เนาะค่ะ ก็รอเบิ่งเนาะค่ะว่าเพิ่นสิเคลื่อนไหวจั่งใด แต่ส่วนทนายของเพิ่นก็คือทนายพัฒน์ก็ออกมาแบบเฮ็ดคลิปเว้าเรื่องของเกี่ยวกับที่ดินเกี่ยวกับมรดกเกี่ยวต่างๆหลายอย่างอยู่เนาะค่ะ เฮาสินำเสนอในความคิดเห็นของทนายพัฒน์ต่อจากที่เฮานำเสนอในคลิปก่อน เป็นในคลิปต่อไปเนาะค่ะ ในเรื่องความรู้ว่าความรู้ในเรื่องกฎหมายในที่ดินนี่ ผู้ใดที่สินำ นำไปก่อนใน ในเรื่องแบบว่าเป็นตาชนะ นำไปกว่ากันเนาะค่ะ ในเรื่องของกฎหมายเนาะค่ะ ก็ต้องไปสู้กันอยู่ในศาลเนาะค่ะ ว่าไผสิกฎหมายแน่นกว่ากัน สำหรับคลิปนี้นั้นก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ